ไปรับเลยครับต้องรถต้องออกปลอดภัยเติมสกิป
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ เจ้โบสั่งลุยบวกเทพอุดรขอทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป ดันไปลูกดันไปดันไปโอ้
โอ้ตึงตึงตึง
ตึงตึงแล้วนะครับ กับปลายทางปลายทาง
ตึงตึง
ครับถอดงามนะครับปลายทางไปมีอาการแกว่งวืดวาด เขาบังได้คือกัน
เจโบสั่งลุยนะครับเทพอุดร แอดเทวดาคิวที่สิบนะครับสอดออกเทิงแล้ว
ล่างฟ้า
โอ้ยคอ
ครับเดี๋ยวรอเก็บก่อนเด้อ ครับรอเช็คนะครับรอเช็ค
เจโบสั่งลุย
ครับมันออกเป็นมัน มันออกเป็นสองท่อนนะครับ ครับเบื้องแรกเป็นมันค่อยตัดซากเด้อนะครับ
ไปก่อนมันไปก่อน
ครับมันที่มาคู่กันเลยนะครับอ่าท่อนเล่ามันสีทั้งซ้ายที่มีควันติดมาครับส่วนซากกับหางท่อนที่ที่เอาเนี่ยยุติดข้างควันนะครับ ครับตัดซากหางยังเหลือยาวนะครับ ดูกันไปบานนี่มาไล่ๆใกล้ๆกันนั่นละ ครับม่วงขึ้นไปช่องกล้องขึ้นไปถ่ายเห็นเล่า อ่าท่อนที่มันขาดออกแล้วก็ที่เห็นหาง ท่อนที่มันมีเล่าติดบ้าครับเอาท่อนนี้นะครับรูปลักษณ์รูปแบบเป็นบังไฟตัดซาก
บริเวณงานแน่นอนพี่น้องแหงหน้าเป็นต้นฟ้าเลยนะครับ
ร้อยสี่สิบผ่าน
ร้อยสี่สิบผ่านไปโอ้นี่เด้
แหงหน้าเป็นต้นฟ้า
ครับการลงการรูปลักษณ์รูปแบบของไฟตัดซากนะครับ
หางฟังพี่
ใส่หัวเป็นตัวเวียงวน
อยู่ใต้ควันนี่นะครับหน่อยหนึ่ง
อยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ
อันนี้เล่า
แปดสิบนี่ละ สถานการณ์หนึ่ง อีกแปดสิบ
เบิ่งเล่ามันเด้อพี่น้องแหงหนาขึ้นฟ้านะบริเวณหน้าฐานนะครับ อาถือน้ำหางไม่ได้ถือน้ำเล่าความปลอดภัยก่อน
น่าจะเต้นกรรมการข้างนอกคนละมั้ง
จับคู่กันมาเลยแล้วสอง
ขอปฏิคูกันมานะครับ
น่าจะเลยแล้วล่ะ
กับทางไฟดำตามท่อนเล่าไว้เด้อเพื่อความปลอดภัยของพี่ของน้อง
น่าจะเลยแล้วล่ะ
สิบพุ่นละลงมาดิ
ครับแต่ที่ติดตามท่อนเอาเวลานะครับนั่นคือท่อนหางนะครับ
เบาหลายเด้อเราน่ะ นี่เราเนี่ย
อ่านำกันนี่ละแต่ว่ามันอยู่คนละวาง อ่าเบิ่งหางน้ำเด้อพี่น้องออกจากเต็นท์มาเบิ่งบั้งไฟนะครับ
โอ้นี่เด้
ลูกออกจากเต็นท์มามันแนมหนาขึ้นฟ้า
นี่นี่อยู่นี่
ครับในกลุ่มวัดจางๆนะครับ ของท่อนเดียวเวลาเด้อนะครับท่อนหางกับซากนะครับ
พี่ท่อนหางครับ
ครับตอนนี้ได้สองร้อยสิบคะแนนนะครับ
น้ำบ่น้ำ น้ำบ่น้ำ อาหารปลอดภัยแล้วไปทางน้ำแล้วเล่าก็สิไปทางน้ำคือกัน
ครับเบิ่ง ความปลอดภัยพี่น้องนะครับส่วน
ตกน้องน้ำ
กับเลขที่พี่น้องคุยกันนั้นบ่ไหวนะครับ ครับลงน้ำนะครับส่วนความสะอาดในลงน้ำนะครับ องค์พระนะครับ
ตาม ตกน้ำ
สองร้อยห้าสิบ
พี่เล่าอยู่พี่
อ่านี่ส่วนเล่ากับสิพงพาคือกันนี่ พงพงพง พา เล่ากับพา
นะครับขาดสองท่อนไฟตัดสากนะครับ
ไปละทางเขาออดหลอด
เวลาเท่าไหร่นอน นะครับเทพสมพรนะครับหมัดเด็ดประจำวันนะครับ